สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มากินข้าวแลงนำกันครับอยู่ร้านอาหารนะครับนะ <laughs> ไปกับข้าวกินง่ายๆนะครับเนาะก็ข้าวพนักงาน พยีซีกับผมมีอย่างเราครับเนี่ยพยีซีกับมี ลาบเหนียวนะครับนี่ครับลาบเหนียวกับทอดกระดูกไก่ ของของกินแซ่บๆเลยครับลาบนี่ลาบเหนียวแซ่บๆพี่น้อง นี่ครับอาหารฝรั่งนะครับนะอาหารฝรั่งให้ให้เด็กเสิร์ฟนี่ก็ผัดมาม่าขี้เมา นี่ก็สลัดนะครับนะแล้วแต่เพื่อนใดที่กินอีกอย่างเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องเอ้ยสวัสดีเป็นทางการอีกแค่นึงแล้วครับนะ <laughs> เมนูง่ายๆพี่ซีครับลาบเหนียวพี่น้อง นี่โอ้ลาบเหนียวครับ ลาบเหนียวแซ่บแซ่บผักทอดโครงไก่ครับข้าวกระดูกไก่นี่ลาบเหนียวนะพี่น้องเด้อยังสี่เลยครับเนาะข้าวเหนียวอีกคือเก่าครับอยู่ร้านอาหารก็มีข้าวเหนียวอีกเก่า <laughs> ไอ้นี่ มาพี่น้องเอ้ย แซ่บอีกคือเก่ากล่องจุ่มกุ้มอยู่ ข้าวเหนียว
C'est quoi ça ici?
ฮะ
C'est quoi ça?
นะ
เอ่อมาม่า
Bama?
เว้ย แต่วันนี้มาม่า
Ah ouais.
ผัดมาม่าวันละ
Oui. Moi je prends, hein.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องต้องต้อง
แซ่บกว่านี้พี่น้องอ่ะอันน่ะ อืมอืม ให้กับของย้ำแรงพี่น้อง ให้พนักงาน อืมพี่ซีก็กินดินเหนียวลาบไปเลยพี่น้องอืม แล้วเมื่อเช้านี่เขาแข่งกีฬาอยู่หน้าอยู่หน้าร้าน สามโมงเช้า พี่ซีเข้างานไปเลยไปเลยไปทายพี่น้องเอ้ยเสียดายครับ พอพักเบรกขอซ้อมผมนะ <laughs> เขาย่างไปเลยวุ เอาอย่างก่อนคุณครับพี่น้องเนาะ
C'est quand le...
No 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 เฮ้ย
C'est quand? On n'a pas mangé les bonnes.
ลาบเหนียวพี่น้องแซ่บจัด
Non, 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 c'est mieux. Parce que les pauvres, les pauvres.
เออตู้ระเบิด
Ah ouais. Bah là, là, peut-être euh, salade aussi.
ไม่อ่านเบาดิ
Mais j'en sais rien. Mais oui, on m'a dit qu'elle allait manger. Merci beaucoup les amis.
Oh bravo, je vois pas la qui est là.
C'est quoi ça? Ça c'est piquant, on va mourir ou pas?
Non, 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 pas du tout. Pas vinaigrette.
<laughs> Tu promets?
Vinaigrette, vinaigrette, vinaigrette avec la salade là.
Vinaigrette. La vinaigrette avec salade.
Avec salade.
Tu promets?
Salade fini, non, moi c'est toi, non.
ทำอะไร
Voilà. Voilà, ça.
Moi, je prends les salades parce que les pauvres, on n'a pas mangé.
Pas de
Ah, tu prends la salade, prends la salade. Je vais pas te mentir là-bas. Allez, régale-toi.
ครับ
Le soir,
เรือมาอะไรก็ได้ให้ตักซีที่นี่สบายอ่ะ ก็ป้าลิงก็สบายอยู่
เรื่องงานของมันด้วยลำแรงของมัน จับพี่น้องลาบเหนียว ไปกินคำหน่อย กินคำหน่อยบ่แซ่บ นี่จะเนี่ยมันบ่แซ่บหรอกพี่น้องเนี่ยฟาดมันให้กินแซ่บ ขาไก่ กินข้าวกับข้าวก็ได้เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ กินง่ายๆพี่น้อง ได้กับเขาแล้วไปไปไปมัน เด็กเสียบไปกินข้างนอกในครัวกินอยู่ในครัว เนี่ยติดมัน ลาบแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ครับเดี๋ยวนิดเดียว ครับคลิปกินข้าวอยู่ในร้านอาหารนะครับเนาะข้าวแลง ลาบเหนียวทอดกระดูกไก่ เมนูสมัยเมนูง่ายๆพี่น้อง ถ้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด love กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสทำไปเลยครับเด้อครอบครัวต่างแดนครอบครัวน้อยๆฝากไว้ให้ฝากไว้ในมือด้วยพี่น้องเด้อเอาไว้เจอกันใหม่ครับผม